โย่กล่าวสวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมารีวิว ดวล real time ตัวซุยริวที่อัพโคตรจะสุด สุดตั้งแต่ ultimate skill แล้วก็ passive แล้วก็ปลุกตื่นสองฮะ พร้อมจะเอามา combo กับปูบอมสุดแข็งแกร่งสุดแข็ง ปุลมมันลมตะลิก ซึ่ง มันโหดตรง passive ของมันที่เอามา combo กับซุยริวนะ เดี๋ยวเราไปดูในดวล real time กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง Let's go ผมเปิดเสียงไม่ดังมากนะ ไม่รู้กดเบาขนาดนี้มันยังจะดังอยู่หรือเปล่า คออย่างแรกเลือกเป็นคอบูรอส ตามด้วยตัว meta อย่างคริงแองจิน แล้วก็อะตอมิกคิสแซม โอเค เจอทีมเหมือนกันเดะ รอบนี้เราจะเลือกทีมที่แท้จริงของเรา และตามด้วย เอ่อ ตัวอะไรดีวะ อืม เอาเป็น จี โฟร์ ดีไหม จี โฟร์ เออ หรือว่าเกลวินดี ลอง จี โฟร์ ไปก่อนแล้วกัน ว้าว เจอกระบองดิโอ้โห ดีนะไม่เจอตัวตัดลูกไฟ แจ่มดี พร้อมแล้ว let's go โอเคนะครับ ฝั่งเขาใช้เป็นกระบองเหล็ก กับเมลเฮ้ยกระบองเหล็กกับโซนิกนะฮะ แล้วก็ เมลสกาด ฝั่งผมเปิดก่อน เนื่องจากเขาเปิดก่อนนะอะตอมิกผมเลย skill passive ทำงานนะ ไล่ ulti เมื่อศัตรูเคลื่อนไหว และจังหวะนี้เกวินเตะมา stun ศัตรูหนึ่งตัว แต่ว่าผมเอา จี โฟร์ มาล้าง stun ไม่รู้จะล้างได้เปล่า แต่เกวินเขา จะได้ stun อีกหนึ่งที อะตอมิกปาดมาก่อน เกวิน stun อีกหนึ่งรอบ stun สิคิง โอเคดีนะไม่โดนตัวหลักเราตัวหลักเราคือซูริวกับบอมฮะ เอา จี โฟร์ กูหาย เฮ้ย จังหวะนี้อะตอมิกคิซึมปาดมาอีกทีนึง โอ้โหคิซึมจริงหนึ่งล้าน damage เมื่อสกัดกระแทกหน้ามันทีแต่ยังมีย่อท้ออยู่สำหรับอะตอมิกคิซึม แล้วขอพี่เอาจริงหน่อยนะครับน้อง ปุ้มห้าใส่ damage กระดูกหักไปต่อยรู้รู้ราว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  แล้วตามด้วย buff ของ คิงไล่ ulti ฟรี เฮ้ย ตามด้วยแบงนะฮะ หรอหมัดนมตะเล็กโอ้จ้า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  แล้วระเบิดตู้มสองล้านหกไอ้เชี่ย แล้วจังหวะนี้แบม ulti อีกหนึ่งรอบหนึ่งล้าน damage แล้วก็ปูฟิวไฟเข้ามาซัดมาเดี๋ยวตุ้ม หาใส่ระเบิดอีกตุ้มโอ้โหเชี่ยโหดจังวะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้พี่ยังมีอีกระเบิดตุ้มคิงแตกซ้ายหาโอเค ไอ้เชี่ยโหดชิบหาย โหดชิเชี่ย โอ้ยชิตโบระเบิดสองล้านหก บ้าไปแล้ว ตำดาฮิโย แตก โอ้โหไปดูความโหดอีก หนึ่งรอบแล้วกัน โอเค let's go ตอนต่อไปกัน โอเคมาดูกันราวสองกันดีกว่า let's go วันนี้ผมก็โดนแม่ใช้ด้วยครับพวกเต็ง ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายบ้านใหม่แล้วนะท่านผู้ชมก็ไม่ได้อยู่ห้องเงียบๆเหมือนเดิมแล้ว การถ่ายคลิปเราก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค เราไป enjoy กันต่อ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนจาก จี โฟร์ เป็นเกลวินดูนะฮะมาดูว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย หรือว่าเอาเอ่อเมลสกาดดีวะ รอบหน้าเอาเป็นเมลสกาดแล้วกัน รอบนี้รอบนี้ดีไม่ใช่รอบหน้าเออโอเคตอนนี้เราจะเลือกตัวชื่ออะไรเนี่ย เออเฮ้ยกูลืมเอาตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อเลือกซูริวอ่ะลืมลืม พูดเยอะจนลืม ต้องไปคิดซ้ำ ตัวสุดท้ายเอาเป็นเมลสกัส let's go เมลสกัดผมเอาไว้ยืนหน้าเลยนะ ข้อดีของเมลสกัดคือมันกันศัตรูที่เอาตัวชุบมาได้ แล้วก็กัน damage ติดคิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของตัวมันนะ ส่วนคนอื่นก็โดนขี้ไป แม่งกันเฉพาะตัวเอง กูเห็นแก่ตัวแล้วตอนมีฟันมาแสนห้า ตอนมีฟาดฟันขึ้นก็ไป damage โคตรกระโปกมา พอดีไม่ได้ใส่โจมตีแล้วไงพี่โดนเตะมาจังหวะนี้ลูกเตะสวัสดตาหนึ่งเกวิน เดี๋ยวคิงแองจินเขามายืนกอดอกหนึ่งทีบึ้ม buff ให้ทีมตัวเองไปเฮ้ย buff แดงป่ะน่ะ อ๋อถ้าอาวุธสามดาวนี้สู้โคตรยากเลยนะคิงอ่ะผมบอกตรงๆใครจัดอาวุธสามดาวคือแม่งยังโหดยังอันตรายบวกทั้งเลือดม่วงกระหน่ำทั้งทีม หิวก็แรงไอ้เหี้ยโกงชิบหายแต่จังหวะนี้อะตอมิกจะล่วงแล้วเอ้า โบลอสหาย เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ย อย่าเพิ่งตายเหี้ยบอมไม่ตายเราแต่ซุยริวกูนี่แหละไอ้เหี้ยคิงก็ด้วยอย่าเพิ่งตาย ยื้อไปก่อนแข็งใจไว้ลูก เชี่ยกูจะตายแล้วไม่นะ อูดีนะซูริวแม่ง เวอร์ชันไม่อัปเกรด เฮ้ย เฮ้ยซูริวกูยังไม่ตายเออแต่ว่าเกือบตายเหมือนกันโอ้ shit คิงกูแตกจะไหวไหมเนี่ยโอ้ my god แล้วซูริวผมขอเปิดคืนมั่ง ดูเลือดนักสู้ ต่อยเราล่าไปเลยรวยแปดแสนระเบิดตุ้มสามล้าน ยังไม่จบเพียงเท่านี้มีหมัดเล็งตัดหลบด้วยเอ้ยหมัดหมัดเล็งตัดหลบคือเหี้ยอะไรวะ หมัดล้มตัดเหล็กดิ สี่แสน damage ระเบิดไปยังไปซุยริวติดไปย่อท้อ นึกเกลวินเขาเปิดก่อนไอ้เชี่ยโอ้ my god แต่โทษทีตัวหน้าพี่มันแข็งอะนะ แข็งโป๊ะเลยแข็งโป๊ะเลยระวังเหล็กฟาดมาดิ ตีไม่เข้าหรอกนะ สุริวมาดิ ขอให้สุริวผมอย่าเพิ่งตายนะ ต่อยแต่แถวหน้าขอร้อง โอ้ยเชี่ยมึงอย่าเน้นแถวหลังดิ ว้าวสุริวกูเอาคืนแล้ว มึงไม่รอดแน่เรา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 อย่าระเบิดซาตูมตาย เฮ้อเอายอมแพ้ นี่ครับเราก็ยังเห็นความโหดของซุยริวอยู่ แม่งก็ยังโหดอยู่นะ meta ไหนก็ยังไหวชิว เราคงต้องรอดู meta เจนอสแล้วครับเจนอสที่เขาบอกว่าโกงนักโกงหนา ระเบิดเผาไหม้โคตรพ่อโคตรแม่แบบ โหดชิบหายไว้ป่วงเลย เดี๋ยวต้องไปดูกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าผมก็จะรีวิวอะไรเรื่อยเปื่อยนี่แหละเจอกันใหม่